การผจญภัยของน้องเบอร์รี่ในร่างกายของเรา แนะนำน้องเบอร์รี่และน้องกูลสองเพื่อนซี้ผลไม้ตัวจิ๋วที่กำลังจะออกเดินทางผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขากำลังตื่นเต้นที่จะได้สำรวจโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การผจญภัยเริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกเขาถูกส่งเข้าไปในถ้ำใหญ่ที่มีฟันซี่ใหญ่ๆกำลังรออยู่ ฟันช่วยบดเคี้ยวอาหารให้เล็กลง เพื่อให้เดินทางได้ง่ายขึ้น จากนั้นพวกเขาก็สไลด์ลงไปตามสไลเดอร์ยาวที่ชื่อว่าหลอดอาหารมันพาพวกเขาตรงดิ่งลงไปสู่จุดหมายต่อไปอย่างรวดเร็วและสนุกสนาน วู้ พวกเขามาถึงหม้อต้มปั่นป่วนหรือกระเพาะอาหาร ที่นี่มีน้ำย่อยและกรดคอยช่วยย่อยอาหารให้ละเอียดขึ้นไปอีก เมื่อย่อยพอแล้ว พวกเขาก็เดินทางต่อไปยังอุโมงค์คดเคี้ยวแสนยาว หรือลำไส้เล็กที่นี่แหละ ที่สารอาหารดีๆ จะถูกดูดซึมเข้าร่างกาย ผนังลำไส้เล็กมีปุ่มเล็กๆ คล้ายนิ้วมือที่เรียกว่าวิลไล มันช่วยดูดซึมวิตามิน และพลังงานจากอาหารที่กินเข้าไป หลังจากสารอาหารถูกดูดซึมไปหมดแล้ว พวกเขาก็เดินทางมาถึง เครื่องดูดน้ำหรือลำไส้ใหญ่ที่นี่จะดูดน้ำกลับเข้าร่างกาย ทำให้กากอาหารแข็งตัวขึ้น กากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมน้ำและสารอาหารก็จะกลายเป็นของที่ร่างกายไม่ต้องการ เตรียมพร้อมที่จะออกจากร่างกาย และแล้วการผจญภัยก็มาถึงจุดสิ้นสุด ของที่ร่างกายไม่ต้องการก็จะถูกขับถ่ายออกมาจากร่างกายของเรา เห็นไหมล่ะว่าอาหารแต่ละคำที่เรากินเข้าไป มีการเดินทางที่น่าทึ่งแค่ไหน ดังนั้นกินอาหารที่มีประโยชน์กันนะ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรง